ตอนนี้กำลังจ้องมองผมอยู่ ฮัลโหลครับ มาทุกคนมา มาครับ มา มา เฮ้ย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 เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกัดแขนโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีช่องทางสร้างรายได้แนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่นี่เลย ไลน์ แอด เอฟ แปด แปด วาย สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำ สมาชิกใหม่ดูจากช่องผมเอาไปเลยซื้อ free spin ไม่แตกแจกทุนคืนการเข้า free spin เองรับโบนัส X ยี่สิบ เท่า มาจากช่องผมโปรนี้มั่นใจได้ไม่โกง คืนยอดเสียอาทิตย์ด้วยลืมขั้นต่ำแค่บาทเดียว ไลน์ แอด เอฟ แปด แปด วาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับจากช่องเล่นกับผีนะครับมาวันนี้ผมก็ได้มาที่โลใหม่นะครับ นะมีหลายๆคนนะครับ มาที่นี่แล้ว เจอผีโพงนะ ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลเท็จหรือว่า ข้อมูลจริงนะครับนะ ผมได้ยินข่าวมาแบบนั้นผมเลย มาสำรวจด้วยตัวเองนะครับว่า ผมจะเจอหรือเปล่านะครับนะทุกคน มาดูให้มาดูกันให้ชัดๆเลยนะครับว่า คืออะไรกันแน่นะ ใช่ผีโพงที่เขาเจอกันหรือเปล่านะครับ นะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปสำรวจข้างในเลยครับทุกคนนะ ข้างในนี่ก็จะเป็น ห้วยเล็กๆนะครับทุกคนนะ ก็จะมีพวกกบเขียดเนี่ยมีแน่นอนครับนะ พวกกบเขียดนะครับชอบกิน อ่าไม่ใช่ทุกคนพวกผีโพงนะครับชอบกินกบเขียดนะ ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยทุกคน นะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บริเวณ ใกล้จะถึงห้วยเล็กแล้วนะครับ ห้วยเล็กที่หลายๆคนเนี่ยเจอผีโพงกันนะ คิดว่าน่าจะเป็นที่นี่นะครับ เฮ้ย หืมหืมหืมทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟมันถึงบ่ครับนั่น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  เหมือนมีดวงตาอะไรสักอย่างครับอยู่ตรงนั้น ฮะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนะครับ หรือว่า หายไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน หายไปแล้ว ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เหมือนมีดวงตาอะไรสักอย่างครับอยู่ตรงนั้น แต่ อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ทุกคน แต่แปลกใจมากทำไมมันมีตาเดียวครับ หรือว่าจะหันข้าง ตอนนี้หายไปแล้วผมไม่เจอแล้วครับ ทุกคนได้ยินเสียงกบเขียดร้องไหมครับ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นห้วยเล็กแล้วนะทุกคนครับ อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะทุกคนนะ มีลมพัดมาแบบอ่อนๆนะครับ ตรงนั้นเลยจะเป็นห้วยเล็กนะทุกคนข้างล่างนู้นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เฮ้ย มันใช่ผีโพงที่เขาเห็นกันหรือเปล่าครับ เฮ้ย เหมือนกำลังหากบเขียดกินครับทุกคน นะ ที่นี่เต็มไปด้วยกบเขียดนะครับเสียงกบเขียดเนี่ยร้อง ดังไปหมดเลยนะ ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับ น่าจะเป็นผีโพงที่เขาเจอกันทุกคน เดี๋ยว เดินเดินแบบก้มๆมือเงยนะทุกคนนะ เหมือนก้ม ก้มจับ กบเขียดกินนะครับ ไม่ผิดแน่นอนทุกคนน่าจะเป็นไอตัวที่หลายๆคนเจอกันนะ ในห้วยเล็กนะครับ ตรงนั้นก็จะมีห้วยเล็กๆอยู่นะ ชัดเลยทุกคนชัดเลยครับ ชัดเลยนะครับ นั่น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 ทุกคน คนเห็นชัดเหมือนผมไหมครับ ตอนนี้กำลังจ้องมองผมอยู่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ไม่มีเสียงตอบรับครับ ชัดเลยทุกคน กำลังจับ กบเขียดกินแน่นอน แล้วเหมือนไม่สนใจผมด้วยนะครับ <coughs> นะดูเหมือนไม่สนใจผมนะครับ มองผมอีกแล้ว น่าจะเป็นไฟนะทุกคนเดี๋ยว ผมลองกระพริบไฟดูนะทุกคนนะ ไม่เอาครับ ชัดเลยทุกคน เฮ้ย จ้องมองผมเมื่อกี้ ฮัลโหล สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ฮัลโหลครับ มองผมใหญ่เลยทุกคน เอาตรงๆนะทุกคน ผมไม่กล้า เข้าไปดูใกล้ๆครับ กลัวจะทำร้ายผมนะ แต่ผมจะค่อยๆย่องตามไปดูนะครับ ไปไหนแล้ว บังต้นไม้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนบังต้นไม้ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ เดี๋ยว ทุกคนลองก้อนหินโยนดูนะ บังต้นไม้อยู่ครับ ตรงนั้นเลย เดี๋ยวก้อนหินก่อน มันไปไหนแล้วทุกคน เมื่อกี้ยังบัง ต้นหญ้าอยู่นะครับต้นไม้ต้นหญ้านะ ผมลองเอาหินโยนแล้ว เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มันเป็นไปได้หรอครับทุกคนครับหายไปต่อหน้าต่อตาครับ เอาไงดีครับทุกคน เดี๋ยว ส่องหาบริเวณรอบๆก่อน แต่พอมีต้นไม้ต้นนี้บังปุ๊บหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ <coughs> เอางี้ครับทุกคน เดี๋ยวผม จะเข้าไปดู นะครับ นะ มันหายไปตรงนั้นแล้ว มันไปไหนครับ น่าจะอยู่หลบหลังต้นไม้หรือเปล่า โอเคครับทุกคน ผมจะเดินเข้าไปดู มันเป็นไปได้เหรอครับ ผมเดินตามตลอดเวลานะ แล้วหายไปได้ไงครับ หายไปตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับทุกคนครับ เดี๋ยวก่อนครับทุกคนเดี๋ยวก่อน ตอนแรกผมอยู่ข้างบนนะครับบาง บางหญ้าตรงนี้นะ ผมจ้องไว้ตลอดเวลานะครับแล้วตอนนี้มันหายไปไหนครับ เอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วครับ นี่ทุกคนจะเป็นห้วยเล็กๆนะครับ เรียกว่าห้วยหรือว่าบึงหรือว่าอะไรครับทุกคนครับ แต่ผมรู้เลยนะครับว่า เขามาจับกบเขียดกินแน่นอนครับ นี่น้ำใสมากทุกคน แต่ที่สำคัญนะครับ อยู่ๆก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ เฮ้ย มันโผล่นู่นทุกคนโผล่อยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยว ไปโผล่อยู่นู้นได้ไงครับเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นข้างบนก่อนปลอดภัยกว่าครับผมขึ้นข้างบนก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหายไปอีกเปล่าดูดิ เมื่อกี้หายไปต่อหน้าเลยครับ เหมือนจ้องมองผมอยู่ หรือว่าโกรธเคืองอะไรผมหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ขึ้นข้างบนเลยครับ ข้างบนปลอดภัยกว่า ดูกันครับว่า จะหายไปไหนได้อีก อยู่ๆก็มาโผล่มาข้างหลังผมนะครับ หรือว่าเขาอาจจะหลอกล่อให้ผมลงไปข้างล่าง เฮ้ย เหมือนกำลังเดินหน้ามาหาผม เดี๋ยวก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวก่อนนะ ถอยก่อนทุกคนถอยก่อนถอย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 ครับถอยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จะเดินหน้ามาหาผมครับนะ ไม่สนใจกบเขียดแล้วครับนะตอนนี้จ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลยครับ ถอยไกลๆเลยทุกคนเดี๋ยว เอาไงดีครับทุกคนครับเอาไงดีครับ เดี๋ยว ติดป่าแล้วตรงนี้ เหมือนจะเข้าหาผมตลอดเลยทุกคน เข้าหาผมครับ ขาทิ่มหนามครับทุกคน เดี๋ยว นิ่งไปแล้ว จ้องมองผมแล้ว มาทุกคนมามาครับมา มา เฮ้ย ไม่ตามแล้วทุกคนตอนนี้ไม่ตามผมมาแล้ว <coughs> เหมือนกำลังเดินกลับไปที่ ห้วยเล็กๆนะครับ ผมจะค่อยๆย่องตามไปดูนะ อืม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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เหมือนจะเข้าใกล้ตัวผมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องถอยเป็นจังหวะนะ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนทุกคนเดี๋ยวพลาดล้มอีก พลาดล้มขึ้นมายุ่งเลยนะครับ นิ่งเลยครับทุกคน ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ นิ่งเลยตอนนี้กำลังจ้องมองผมอยู่ นิ่งกิ๊บครับ เอาไงต่อครับทุกคนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังกำลังตามผมมาอยู่เดี๋ยวถอยก่อนทุกคนถอยก่อน ถอยก่อนครับ ถอยก่อน นิ่งอีกแล้วทุกคน เดี๋ยว นิ่งกิ๊บเลย เอางี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเข้าไป ดูใกล้ๆนะครับนะ คุยให้มันรู้เรื่องไปเลยนะครับ ฮะ มันเป็นยังไงครับ ฮัลโหลครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว กล้าเข้าใกล้สุด เฮ้ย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 เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกัดแขนโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  ทุกคนเร็วเร็วเร็วผมโดนกัดแขนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ว มันตามมาทุกคนมันตามมาครับเดี๋ยวมันตามมา นี่ เดี๋ยวทุกคนผมโดนกัดแขนครับ เดี๋ยวเข้าหรือเปล่า เมื่อกี้ตามผมมานะ คนเดียวไม่ไหวครับทุกคนเดียวคนเดียวไม่ไหวครับ ถอยยาวๆเลย เดียวไม่น่าไหว ผมต้องกลับมาอีกแน่นอนครับ นะ แต่ต้องมาหลายๆคนนะครับ คนเดียวไม่ไหวครับ